แม่จะไปไหนคะวันนี้
จะไปซื้ออ่างให้น้องสมายอ่างลงแต่เราจะไปดูกันก่อนนะคะว่ามันจะมีไหมเพราะปกติอ่ะเขาจะขายข้างถนนใช่ไหม แล้วเราก็เลยจะไปดูกันว่ามันมีหรือยังไอ้นี่คือไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ผ่านเส้นนี้นานแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันถ้าเจอร้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะถ้าไม่ได้เจอร้านก็งี้
ใช่
ใช่ไหมคะน้องสมายไม่ได้เล่นน้ำจะรู้สึกยังไงเออ รู้สึกร้องไห้
ร้อง ร้องไห้ยังไง
ไอ้นั่นไอ้นั่นเขาเรียกงอแงแล้วเขาไม่ได้เรียกรู้สึกร้องไห้เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์น้องสมาย
สีชมพูน่าจะมีแค่ตัวเล็ก
เท่าไหร่คะ
ตัวไม่มีลายนี่พันสามตัวมีลายพันห้า
มีสีชมพูไหมคะ
มีค่ะมีมีสีนี้นะมีตัวนี้นะ
ขนาดเท่ากันใช่ไหมคะโอเคค่ะเอาสีชมพูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ต่อราคาเลยเท่าไหร่อะคะ แต่ไม่เป็นไรป้านั่งร้อนมากไม่ต้องต่อป้ามากป้านั่งแบบร้อนสุดๆกว่าจะได้ขายเพราะมันยังไม่ถึงวันที่เล่นน้ำเลยก็เลยไม่ต้องต่อป้ามาก
ร้านป้าอยู่ตรงไหนอะแม่
ไอ้นี่เขาเรียกเส้นสะพานใหม่เส้นตัดใหม่
อ๋อ นี่ตรงนี้เลยค่ะ
นี่นะคะอยู่เส้นตัดใหม่ค่ะเส้นสะพานนั่งขายคนเดียวเลยเหรอป้าไม่รู้ว่าปีที่แล้วหนูซื้อกับป้าหรือเปล่ามีมีลูกสาวมาขายด้วยใช่ใช่ใช่ไหมคะเห็นไหมจำป้าได้ซื้อทุกปีเลยค่ะใหญ่ชัวร์นะ
ตื่นเต้นไหม โอ้ เหมือนง่วงเลย เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันที่บ้าน โอเคไหมคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้แม่กำลังเป่าลมนะคะ รอลมมันขึ้นเนาะ แต่ว่า ชั้นหนึ่งยังไม่ขึ้นเลย ชั้นสามแล้ว ร้อนไหมแม่ รอนะ เตรียมลงอ่าง
ตอนนี้เรากำลังปล่อยน้ำเข้าอ่างนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ ขนาดไหนทุกคนน้องสมาร์ทเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะว่าเห็นแล้วจะรู้สึกยังไงไปดูกันเลย
<laughs> ยิ้มมายิ้มแบบแห้งๆอ่ะ
ตื่นมาแล้วเล่นน้ำเลยเหรอ
น้ำเริ่มจะเต็มแล้วนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใบไม้
อืม เดี๋ยวค่อยๆเก็บออก สวัสดีค่ะ พี่ไม้คะ
ยำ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 กินสลัดยำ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 
พี่ไม้คะ พี่สลัด จะผอมค่ะทุกคน กินสลัดค่ะ ขอเข้าด้วยคนนะ ขอเข้าด้วยคนนะ
ไม่ได้ อันนี้ที่ของเด็กกับของแม่
อย่านะ ว้ายเปียกหมดเลย อายมาร์ท เออ จมแล้วพี่มาร์ท
ไม่เปียกหมดเลยป้าป้าโอ้สมาร์ททำไมหนูเหมือนอะไรก็ไม่รู้ อยากกินมันสกปรกครับ
แม่
ค่ะ
ใครจะถือให้
ไหนมาแม่ถือให้ได้นี่ มันคืออะไรรีวิวก่อนรีวิวก่อน
อันนี้คือสลัดสลัดหมูก็
หรอ
สลัด
เมนูอะไรนะสลัดหมู
ชาน้ำ
และไอ้นี่ล่ะหมูอะไร หมูแช่น้ำลูกคุณกินน้ำ
โอ้ยทำไมบีบแก้มแรงๆอย่างนั้นน่ะ
บีบแรงๆเลยใครบอกให้กินน้ำสกปรก
ทุกคนมาสบายมาก Oh my god มาอยู่ไหน นี่มาสามารถนอนในนี้ได้นะคะทุกคน นี่ ว้าว โอ้ยอย่าเพิ่งเอามาสิ พี่ไม้ต้องเข้ามาด้วยนะ ขึ้นแล้วเหรอ นอนลงเลย นอนในนั้นแหละสบายสุดแล้ว
ใส่ชุดว่ายน้ำกับ
ไม่ใช่ เราใส่ชุดนอน
แล้วใส่ชุด
เมื่อคืนยังไม่สะใจ ตื่นเช้ามามาเล่นต่อ โอ้ย
หนูขอเอาช้อนหนูไม่มีช้อน
พี่ไม้ก็แบ่งอันนี้น้องด้วย
แม่ ถ้าพี่ขอหน่อยนะพี่ขอหน่อย
ที่มาถือมันคืออะไรอะ กระหล่ำเหรอ ใครจะเอาคะ
พี่หนูมีลูกหนูชื่อว่าอาริยา
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนได้ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีใครในนี้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ